ส่วนเรื่องของน้ำท่วมภาคใต้ในเกือบทุกจังหวัดในภาคใต้เนี่ยนะตอนนี้แต่ละจังหวัดก็มีการเยียวยาฟื้นฟูกันอยู่นะครับรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ในทุกจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ พี่น้องชาวใต้ก็จะต้องกลับคืนมาในสภาวะปกติให้เร็วที่สุดโดยเฉพาะหาดใหญ่นะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็มีการ Big Cleaning Day กันนะครับคุณผู้ฟัง โดยเฉพาะทางด้านของศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเปิดเผยว่าท่านจะเดินทางลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยในสังกัดจัดเตรียมกำลังพลเครื่องมือและชุดปฏิบัติการให้พร้อมเต็มที่ให้ทุกส่วนปฏิบัติการสอดคล้องและประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยมุ่งเป้าฟื้นเมืองคืนชีวิตให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิต ปกติเร็วที่สุดนะครับโดยเฉพาะการฟื้นฟูบ้านเรือนโรงเรียนและสาธารณูปโภคที่เสียหายซึ่ง ต้องการทั้งเครื่องมือเครือข่ายช่างนะครับกำลังพลจิตอาสาในพื้นที่จำนวนมากในขณะนี้ ด้านสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับก็ได้ตั้งศูนย์50 ศูนย์ทั่วพื้นที่ภาคใต้นะครับคุณท่านผู้ฟังอันนี้เขาให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ประกอบอาชีพเครื่องจักรกล รถจักรยานยนต์ของประชาชนอันนี้ ได้รับความเสียหายมากเลยทีเดียวนะคุณชัยนันท์จากน้ำท่วมเนี่ยอันเนี้ยน่าจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของครัวเรือนแล้วก็สนับสนุนให้ประชาชนสามารถกลับไปประกอบอาชีพได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ส่วนกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นะครับได้รวบรวมกำลังจากหน่วยงานในเครือจำนวนมากตอนนี้ นะครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดข้าวสารอาหารแห้งของจำเป็นเพื่อเร่งคืนเรื่องของสภาพพื้นที่ชุมชนเนี่ยให้ปลอดภัยและก็กลับมาใช้ประโยชน์ได้โดยเร็วครับ
ค่ะ ซึ่งทั้ง 50 จุดนะคะ อาชีวะอาสา
ครับ
ทั่วจังหวัดสงขลาเนี่ยที่เขาให้บริการก็คือจะเป็นซ่อมแซมบ้านเรือนนะคะ ซ่อมระบบไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัย ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทำความสะอาด แล้วก็เคลียร์พื้นที่ ซ่อมครุภัณฑ์การศึกษาคอมพิวเตอร์อุปกรณ์การเรียนนะคะ ระยะเวลาก็คือก็เปิดให้บริการมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนค่ะแล้วก็จะไปจนถึงวันที่
ครับ
6 ธันวาคม 2568 ตอนนี้ 50 จุดนะมีที่ไหนบ้างนะตอนนี้ท่านสามารถที่จะเข้าไปเช็ครายชื่อสถานที่เนี่ยได้ทางเพจของ NBT Connect นะหรือว่าจะเป็นที่เพจของไทยคู่ฟ้า แล้วก็เพจของทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะเพราะว่าเราขึ้น
ก็จะมีลิงก์อยู่
มีลิงก์แล้วเราก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อย
นะครับ
ตัวอย่างเนี่ยอย่างสอจ.ที่สอจ.
แล้วก็มีทางด้านของวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์อุตรดิตถ์เนี่ยเขาก็ลงพื้นที่ไปที่วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ศาลาประชาคมเทศบาลคอหงส์มีที่วัดพระบาทตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามีที่วัดท่าเคียนนะคะมีที่วัดคลองเปร มีที่โรงแรมหาดใหญ่ซิกเนเจอร์นะคะเหล่านี้ก็คือรวมอยู่50จุดทั่วจังหวัดสงขลาสามารถไปเช็ครายละเอียดกันได้ค่ะ
ครับ